สำหรับกองพันทหารม้าที่29ทางออกนะครับ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติย ตติยัมปิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณียามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทา
หลายๆ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประธานในพิธีให้บรรเลงทางด้าน ท่าองค์พระศรีสยามเทวรูนะคะเพื่อที่จะได้ท่าและผลงาน
ไป กับปืนใหญ่โบราณกลาโหมท่านปลัดกระทรวงกลาโหม และสานั้นณที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและท่านรัฐมนตรี ตรงนี้ทางท่านผู้
ไทยค่ะ
127 ปีนั้นกระทรวงกลาโหมสู่ยอดเสาและพิธีเปิดน้ำพุ
เป็นการบรรเลงนะคะในพระกลาโหมของทางปืนใหญ่ ตรงนี้ค่ะ ของเครื่องแห่บวงสรวงนี้ค่ะ และท่านประธานพร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะจะได้ จากนั้นนะคะท่านโบราณค่ะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธโยมังคารตินหราอิติวิสโตสังโฆมังคารตินางมังเตระเทจะคาเมกรุณากหาเน เขเต คา อิทันตาสันติเจยังมุนิวจาอายาจนาคาโรอายัมวทันตาอายาจนาคาโรอายัมวะทันนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภาวันพร้อมกันนี้ได้จัดเครื่องสังเวยอโนรานประกอบด้วยอาหารคาวหวานชมสู่ปลูกไม้นานาประการไว้แล้วข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพิทักษ์ดวงพระวิญญาณของบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ตลอดจนเทพมารับเครื่องสังเวยที่ได้บรรจงจัดถวายไว้นี้ขออานุภาพ กับทั้งอานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลายการกระทรวงกลาโหมประธานในพิธีท่านผู้มาร่วมในพิธีวันนี้และข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้าง
โคลน เราอาจยอมให้เลือดหลั่งชโลมลงบนผืนธงชั่วกาลนาน ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับสวมหมวกโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
มนตรีเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ตั้งแต่พุทธศักราชทรงพระราชทานนามให้กับโรงทหารแห่งนี้ว่า โรงไทยณหน้าบันของโรงทหารหน้า ข้อความว่า วิเชตวา พระตาขอให้พระมหากษัตริย์เจ้า พร้อมด้วยปวงทหาร กระทรวงกลาโหมในวันนี้ จักยึดมั่น และ
ค่ะและขณะนี้นะคะพิธีเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมครบรอบ 117 ปีได้เสร็จสิ้น ประตูทางด้านขาออกค่ะของอาคารศาลาว่าการกลาโหมสำหรับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับชั้นนายพลนะคะทุกท่านอนุญาตเรียนเชิญพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติค่ะ ในวันนี้นะคะท่าน ผู้ช่วยทูตทหารนะคะจากประเทศต่างๆที่ประจำณประเทศไทยก็ได้มาร่วมในพิธีแห่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ร่วมส่งท่านประธานในพิธีนะคะได้ขึ้นรถกลับเข้าไปยังภายในอาคารศาลาว่าการกลาโหมแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะก็จะเป็น งานบริจาคโลหิตนะคะ